รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะ รอบภูมิภาควันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หลังจากสถานการณ์น้ำได้ลดลงแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ทีมงานพาคุณผู้ชมค่ะ ลงพื้นที่เราอยู่กันในพิกัดของหมู่ที่ 2 ตำบลหัวตะพานอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เขาบอกว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ที่นี่ปลูกข้าวกันเยอะมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สถานการณ์ตอนน้ำท่วมนะคะ แล้วก็น้ำลดลงไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเชื้อรามากับน้ำและอาจจะส่งผลให้การปลูกข้าวได้รับผลกระทบได้นะคะ วันนี้เราพร้อมใจนำเสนอในเรื่องของการทำเกษตรแบบเกษตรไทยแลนด์ 4.0 นะคะเขาบอกว่าที่นี่ทำเกษตรแบบไม่เหนื่อยเลยค่ะ มีเทคนิคอย่างไรติดตามได้ในรายการรอบภูมิภาควันนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้บรรยากาศท่ามกลางท้องทุ่งท้องนานะคะ แดดร่มลมกำลังดีเลย แล้ววันนี้เรามีนัดกับท่านเกษตรอำเภอท่าศาลาด้วยค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะท่านกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ยสวัสดีค่ะกำลังถอนอะไรอยู่คะเนี่ย
นี่ครับ ถอนวัชพืชครับ
นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะท่านเกษตรอำเภอท่าศาลานั่นเองนะคะ
ครับครับ
วันนี้บอกคุณผู้ชมว่าพาคุณผู้ชมมาดูการทำเกษตรแบบ Thailand 4.0 ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องให้ท่านเกษตรอำเภอท่าศาลาเนี่ยเล่าถึงสภาพพื้นที่แล้วก็ผลกระทบที่ได้รับในช่วงน้ำท่วมก่อนนิดนึง
ครับ ในส่วนของพื้นที่หมู่ที่2ตำบลหัวตะพานตรงนี้ครับ
ค่ะ
พื้นที่จะรับน้ำจากอำเภอนพิตำกับพรหมคีรีนะครับ
ค่ะถือว่าโซนตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำใช่ไหมคะ
รับน้ำครับ
อ๋อ ส่วนมากในเกษตรกรในพื้นที่เขาก็ปลูกข้าว
ปลูกข้าวส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดครับ
ค่ะทางด้านของเกษตรอำเภอท่าศาลาเนี่ยได้มามีบทบาทในการช่วยฟื้นฟูหลังน้ำลดให้กับเกษตรกรในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับก็ในช่วงนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ลงมาติดตามเกษตรกรในเรื่องของโรคแมลงที่ติดมากับในช่วงน้ำลดก็ในเรื่องของโรคข้าวโรคเกิดที่จะเกิดจากเชื้อราครับ
ค่ะนะคะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเนี่ยอยากได้รับความช่วยเหลือการเยียวยาจากหน่วยงานสำนักงานเกษตร จะต้องไปดำเนินการเรื่องราวยังไงบ้างคะจะต้องไปแจ้งเองหรือว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่มาสำรวจล่ะคะ
ครับหลังจากที่เกษตรกรทุกครัวเรือนนะครับหลังจากที่ปลูกพืชแล้วก็ต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักพืชไร่ข้าวหรือไม้ผลต่างๆครับ หลังจากนั้นเมื่อเกิดภัยพิบัติก็เกษตรกรสามารถไปแจ้ง กับหน่วยงานเกษตรอำเภอโดยผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้รับเรื่องไปและส่งให้เกษตรอำเภอนะครับในการช่วยเหลือเยียวยา
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าทางรัฐบาลก็มีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับเกษตรกรนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะก็วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเรานะคะพาคุณผู้ชมมาดูว่าในพื้นที่ตรงนี้เมื่อหลังน้ำลดแล้วเขาบอกว่าตอนที่น้ำมาเนี่ยจะมีเชื้อรามากับน้ำด้วย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจะส่งผลกระทบให้ต้นข้าวได้รับผลกระทบ
ใช่ครับ
เป็นเชื้อราประเภทไหนคะ
เป็นโรคขอบใบแห้งเป็นโรคเกิดจากเชื้อราครับเป็นโรคราใบจุดเทียมตาลในต่างๆครับ
อ๋อ ค่ะ โรคขอบใบแห้งโรคนี้อยู่คู่กับท้องนาบ้านเรามานานค่ะเชื้อโรคนี้ทำให้ต้นข้าวที่อยู่ในระยะแตกกอและออกรวงเกิดเป็นโรคอย่างรุนแรงโดยทำให้ใบของข้าวในระยะแตกกอและใบธงข้าวในระยะปลายใบแล้วขยายลงไปที่ข้อต่อของใบแทบทุกใบของพันธุ์ข้าวที่ไม่มีความต้านทานต้นข้าวจะเป็นโรคแห้งจนตายไปในที่สุดค่ะ และอีกหนึ่งโรคที่สามารถพบเจอได้นะคะนั่นก็คือโรคใบจุดสีน้ำตาลค่ะโดยจะมีอาการเป็นแผลที่ใบข้าวจะพบมากในระยะแตกกอและมีลักษณะเป็นจุดสีน้ำตาลรูปกลมหรือรูปไข่ขอบนอกสุดของแผลจะมีสีเหลืองโดยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะแผลจะมีการพัฒนาเต็มที่ขนาดปริมาณ 1 ถึง 2 คูณ 4 ถึง 10 มิลลิเมตรเลยค่ะโดยบางครั้งแผลจะไม่เป็นรูปวงกลมหรือรูปไข่แต่จะเป็นรอยเปื้อนคล้ายสนิมกระจัดกระจายทั่วใบข้าวนั่นเองค่ะโรคใบจุดสีน้ำตาลพบมากในดินที่ขาดธาตุอาหารไม่สามารถดูดน้ำและธาตุอาหารจากดินได้ต้นข้าวจึงแสดงอาการขาดธาตุอาหารและจะทำให้ต้นข้าวอ่อนแอโรคใบจุดสีน้ำตาลเชื้อรานี้ทำลายข้าวได้ค่ะ
สำหรับโรคที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นโรคที่เกิดขึ้นกับข้าวหลังน้ำลด และสามารถป้องกันได้ค่ะ โดยพื้นที่โซนตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่รับน้ำจากโซนเขานบพิตำและเกษตรกรส่วนใหญ่เคยประสบปัญหานี้ค่ะ แต่ที่นี่มีวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการดึงนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาช่วย ผนวกกับการได้รับการดูแลจากสำนักงานเกษตรในพื้นที่ช่วยเหลืออย่างตรงจุดทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ สามารถรับมือกับโรคที่มากับน้ำที่จะมาทำลายต้นข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปหาเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพื่อขอเทคนิคดีๆมาฝากกันค่ะ
โอ้โหโซนตรงนี้ก็ปลูกข้าวกันเยอะมากค่ะคุณผู้ชมคะโซนฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นข้าวประมาณสัก2 เดือนได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือพี่เขาบอกว่าเพิ่งจะเก็บเกี่ยวไปนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีตกหล่นอยู่อีกนิดนึงนะคะ ก็มาเก็บเสริมได้ เดี๋ยวเราจะไปหาพี่สาโรธกันนะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรยุคใหม่ไทยแลนด์ 4.0 เขาจะทำยังไงตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม พี่สาโรจน์สวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับน้องครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้ำยังขังอยู่เยอะไหมคะพี่
ครับ เริ่มลดแล้วครับเริ่มลดระดับลงแล้ว
ตอนนั้นท่วมประมาณไหนได้คะโซนตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้มิดเลยครับ
โอ้โห
แค่คอเลยครับ
แล้วข้าวยังสมบูรณ์รอดได้ทุกต้นนะคะ
ครับ <laughs> โชคดีมากครับ
โอ้โห โชคดีมากค่ะ
ครับ ส่วนราชการก็มีส่วนช่วยในการบริการจัดการน้ำที่ดีครับ
อ๋อเรื่องน้ำก็
ครับ ครับ
มาเร็วไปเร็วเหมือนกันนะคะ
ครับมาเร็วไปเร็วครับ
เป็นข้าวพันธุ์อะไรคะ
เป็นข้าวพันธุ์กข79ตัวนี้ ให้ผลผลิตสูงมากตามหลักวิชาการเกษตรเขาจะ ระบุไว้แค่800กว่ากิโลครับแต่เกษตรกรสามารถทำได้ถึง 1,000 กว่ากิโลครับตอนนี้ครับแล้วก็มันจะเป็นสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคดีมาก น้ำก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ถ้าเปรียบกับข้าวตัวอื่นถ้าสมมุติว่าเป็นเรียกเป็นโรคใบไหม้ ตัวอื่นจะมาก่อนเลยตัวนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเหมือนตอนนี้ครับมันมีแค่
ค่ะ
คือตอนนี้มันเริ่มระบาดบ้างแล้วเหมือนกับใบกับสีแดงๆอะครับมันจะเป็นสีแดงๆครับ
อ๋อเห็นที่เราเห็นไกลๆใบสีแดงๆนั่นเหรอคะ
ครับนั้นตัวนั้นคือเชื้อราแต่มันไม่กระทบเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคตัวนี้ครับ
แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้ผลผลิตสูงมากครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
ครับ ครับ แต่เราต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยตอนนี้
ทำ
4.0 แล้วครับ
4.0 แล้วนะคะ
4.0 ครับ
พี่สาโรจน์บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแน่นอนเกษตรกรถ้าเห็นจอบแล้วต้องเป็นเกษตรกรแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเกษตรกรไทยแลนด์ 4.0 แล้ว
ครับครับเดี๋ยวนี้เกษตรกร ต้องมีตัวช่วยเลยนะครับ
มีอะไรคะ
ถือจอบอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ
นี่ครับ
แท็บเล็ต พี่สาโรจน์เอาแท็บเล็ตนี้ไว้ทำอะไรคะในการทำเกษตร
ตัวนี้ ความรู้เยอะมากเกษตรกรต้องมีจำเป็นนะครับเดี๋ยวนี้ ครับเช่นว่าดูสภาพอากาศเราสามารถคำนวณสภาพอากาศได้10
ค่ะ โอ้
วันข้างหน้าเชื่อวางแผนแล้วครับแต่ก็ยังมี
วางแผน
ความรู้เยอะแยะในนี้
ค่ะ
สูตรปุ๋ยมียาปรับศัตรูพืชอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือเป็นแหล่งที่เราสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เยอะมากจริงๆนะคะ
เยอะมากครับ ควบคุมเลยครับ
โอ้โห
มีอะไรก็ถามได้หมด
ถามได้หมดนะคะ
<laughs> ถามได้หมด ครับ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้พี่สาโรจน์บอกว่ามีอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ เราช่วยทุ่นแรงไปเยอะเลยถ้าเราทำเกษตรหลายแปลง
ครับ ครับ ครับที่เยอะๆถ้าไม่มีเครื่องทุ่นแรงทำยากมาก
อ่ะอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนหรือว่าเราไปดูกันเลยไหมครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยครับโอเคครับครับครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะพี่สาโรจน์ เชิญเลยค่ะ
ครับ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 
ปกติแล้วเนี่ยพี่สาโรจน์ลงมาดูแปลงนาแบบนี้ทุกวันไหมคะพี่
ปกติพี่จะมาดูแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
ครับเพราะพี่ทำอย่างอื่นด้วย
โอ้ทำหลายอย่าง
<laughs> ครับหลายอย่างครับเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องมาทุกวันแล้วเรามี นวัตกรรมสามารถดูที่บ้านก็ได้เลย
อยู่ที่ไหนก็ดูแปลงนาได้อย่างนั้นเหรอคะโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ
<laughs> ดูได้ ครับ ครับดูได้เลยครับ ครับ น้องครับเนี่ยมาดูนวัตกรรมตัวใหม่ของพี่ที่ช่วยทุ่นแรงในการเกษตรของพี่ครับ
โอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างนี้คะพี่สาโรจน์นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
นี่คือโดรนเพื่อการเกษตรนะครับเดี๋ยวนี้
อ๋อโอ้ยพี่สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะพี่
ครับ
นี่คือ
นี่คือคนพ่นยาครับคนพ่นยา
โอ้โห ผู้ที่ควบคุมเจ้าโดรนตัวนี้
<laughs> คนขับ ครับใช่ครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโดรนเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะเลย
ครับ เพื่อการเกษตรใช่ครับ
กระบวนการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะพี่
หลักการทำงานของโดรนพ่นยาตัวนี้นะครับผมคือหลักการแรกครับผมเราต้องมองหน้างานว่าเป็นนาแบบไหนต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมให้ได้ก่อนว่านานี้เราจะทำแผนที่แบบไหนครับผมคือผมมองตัวนี้แล้วนาตัวนี้ไม่เป็นป่าเราไม่สามารถเดินทำแผนที่ได้ผมก็ใช้วิธีการบินทำแผนที่นะครับผม เราก็นำเครื่อง take off ขึ้นไปสำรวจพื้นที่ของแปลงนานี้ก่อนว่ามันมีจำนวนกี่ไร่ เราทำแผนที่เสร็จมาประเมินดูว่านาแปลงนี้มีจำนวนกี่ไร่ เราจะใช้น้ำยากี่ลิตรต่อไร่แปลงนี้สำรวจแล้วมีจำนวน3ไร่เราก็ใช้น้ำยา6ลิตรต่อไร่ใช้อัตรา20 ซีซีต่อน้ำ16ลิตรตอนนี้มันสามารถ ประหยัดน้ำยาให้กับเจ้าของนาได้ครับผม
สำหรับการพ่นที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นเชื้อราที่ทำลายราโรคพืช หรือเชื้อราที่มากับน้ำนั่นเองค่ะ การทำเกษตรแบบ 4.0 โดยการดึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเป็นตัวช่วยในการทำการเกษตร ซึ่งเจ้าโดรนเพื่อการเกษตรตัวนี้ สามารถลดระยะเวลาในการให้ปุ๋ยกับพืช ประหยัดปริมาณของปุ๋ย ถือว่าลดต้นทุนในการผลิต และสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง 20% ต่อไร่เลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะมีการสาธิตการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบง่ายๆทำได้ที่บ้านมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ โดยอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หม้อหุงข้าว ทัพพี ถุงพลาสติกทนร้อนขนาด 9x14 นิ้ว ยางวง เข็ม และหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาชนิดแห้งค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ หุงข้าวโดยใช้สูตรข้าวสาร 3 ส่วน น้ำ 2 ส่วน สุยข้าวให้ทั่ว ตักข้าวขณะร้อนใส่ถุงถุงละประมาณ 250 กรัม หรือประมาณ 2-3 ทัพพีค่ะ นำมาพับปากถุงแล้วเกลี่ย พักไว้ให้อุ่นเกือบเย็นค่ะ เหยาะหัวเชื้อถุงละ 2-3 ครั้ง รัดปากถุงแล้วเขย่าให้เชื้อกระจายทั่ว แล้วใช้เข็มแทงใต้หนังยาง 20-30 รูค่ะ นำมาพักไว้ที่ร่มแล้วดึงถุงให้อากาศเข้า บ่มไว้ 2 วันแล้วเขย่าให้เชื้อกระจายอีกครั้ง แล้วบ่มต่ออีก 5-7 วันค่ะ หลังจาก 7 วันผ่านไปค่ะ เราก็ได้หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้ว ส่วนวิธีการใช้จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เรามีวิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาอย่างถูกวิธีมาฝากกันด้วยค่ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่จะยับยั้งการเจริญเติบโต และทำลายเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชหลายชนิดค่ะ เรามาดูวิธีที่ 1 กันเลยค่ะ การคลุกเมล็ด โดยมีเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม เชื้อสด 10 กรัม หรือ 1 ช้อนแกง น้ำ 10 มิลลิลิตรค่ะ วิธีที่ 2 ใช้ทางดิน โดยมีเชื้อสด 1 กิโลกรัม ปุ๋ยอินทรีย์ 100 กิโลกรัม รำข้าว 4 กิโลกรัม ผสมกับวัสดุเพาะกล้า โดยใช้ส่วนผสมของเชื้อ 4 ส่วน และวัสดุเพาะกล้า 1 ส่วน รองก้นหลุม หว่าน หรือโรย โดยในพืชผักใช้วิธีหว่านส่วนผสมของเชื้อประมาณ 80-160 กิโลกรัมต่อไร่ หรือ 50-100 กรัมต่อตัน ส่วนไม้ผลหรือไม้ยืนต้นใช้ 3-5 กิโลกรัมต่อตันค่ะ วิธีที่ 3 ใช้ฉีดพ่น เชื้อสดครึ่งกิโลกรัม น้ำ 30-100 ลิตร กรองเอาเฉพาะน้ำเชื้อเพื่อนำไปฉีดพ่นค่ะ วิธีที่ 4 ใช้ทาลำต้น โดยมีเชื้อสดครึ่งกิโลกรัม น้ำ 1 ลิตร ฝุ่นแดงครึ่งกิโลกรัม ผสมแล้วใช้ทาลำต้นได้เลยค่ะ เมื่อลองนำวิธีทั้ง 4 วิธีไปใช้แล้ว จะทำให้พืชผลห่างไกลจากเชื้อราที่จะมาทำลายพืชได้แน่นอนค่ะ สำหรับหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาสามารถขอรับได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่ช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยหลังน้ำลดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับการทำงานของเจ้าโดรนเพื่อการเกษตรต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรรายใหญ่ หรือว่าเกษตรกรรายย่อยที่ต้องการที่จะลดเวลาในการฉีดพ่นผลผลิตต่างๆ เพื่อที่จะให้พืชผลทางการเกษตรเจริญแล้วก็งอกงามที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นการตอบโจทย์เลยทีเดียวค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับหัวหน้าชัยวัฒน์อินทรณรงค์นะคะ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มส่งเสริม และพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะขออนุญาตสวัสดีค่ะนะคะ น้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก ทีนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ยเราได้นำนโยบายของภาครัฐในเรื่องของการเยียวยาและช่วยเหลือเกษตรกรหลังน้ำลดยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับนครศรีธรรมราชนะครับเราก็ได้มีแนวทางนะครับในการช่วยเหลือนะครับและก็เยียวยาพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยเราแบ่งระยะในการช่วยเหลือเกษตรกรออกเป็น3ระยะนะครับคือระยะเร่งด่วนระยะปานกลางและก็ระยะยาวนะครับในส่วนของระยะเร่งด่วนนะครับ
ค่ะ
นอกจากการ สำรวจนะครับความเสียหายของพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับเราก็ได้กำหนดแนวทางนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูนะครับพื้นที่สวนพื้นที่นานะครับหรือพื้นที่การเกษตรอื่นๆของพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของการจัดการดิน
ค่ะ
นะครับการจัดการน้ำพื้นที่ในพื้นที่แปลงนะครับที่มีน้ำท่วมขังอยู่นะครับโดยเฉพาะนะครับการป้องกันกำจัด โรคพืชศัตรูพืชต่างๆนะครับที่มากับ
อืมค่ะ
น้ำท่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักๆนะครับก็จะเป็นเชื้อรานะครับที่จะเข้าทำลายระบบรากนะครับหรือระบบต้นของพืชของพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเองเนี่ยก็ได้กำหนดแนวทางนะครับในการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้เชื้อรานะครับในการป้องกันกำจัดเชื้อราด้วยกันคือใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการแก้ปัญหาโรคที่เกิดกับระบบรากเป็นหลักของพืชในส่วนนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ได้
ค่ะ
กำหนดนะครับ เป้าหมายในการผลิตนะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อสนับสนุนและก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยดำเนินการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา สนับสนุนพี่น้องเกษตรกรผ่านศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะครับซึ่งมีอยู่ทุกอำเภอนะครับอำเภอละ1ศูนย์ในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะขอความรู้ในเรื่องของการทำเชื้อไตรโคเดอร์มาก็สามารถไปขอข้อมูลได้หรือว่าไปขอคำปรึกษาได้ มีศูนย์ทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ที่ มีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอยู่ทุกอำเภอ
อ๋อ
ทั่วประเทศครับ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรที่มีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าเกิดการระบาดของโรคพืชเกี่ยวกับระบบรากต่างๆที่เกิดจากเชื้อราเนี่ยก็สามารถที่จะขอรับการสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
เชื้อราไตรโคเดอร์มาได้นะครับโดยผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทางด้านของสำนักงานเกษตรจังหวัดแต่ละจังหวัดเขาก็มีบทบาทนะคะที่จะช่วยกันช่วยเหลือให้กับเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยต่างๆนะคะหรือว่าอยากจะขอข้อมูลปรึกษาในเรื่องของการทำเกษตรก็สามารถปรึกษาได้ที่เกษตรอำเภอทุกๆอำเภอหรือว่าสถานที่เกษตรอำเภอใกล้บ้านของคุณผู้ชมเองได้ทั่วประเทศเลยนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เราสะท้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าการเกิดวิกฤตปัญหาที่ผ่านมาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกษตรกรในพื้นที่ก็เรียกได้ว่าต้องสู้กันต่อไปและแต่ละหน่วยงานภาคราชการก็เข้ามาส่งเสริมและก็พร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือ
ครับ
เกษตรกรในพื้นที่อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดของรายการรอบภูมิภาคนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทางด้านของคุณชัยวัฒน์อินทรณรงค์นะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะขอบคุณมากค่ะรวมไปถึงขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดหมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันจินตนาสุดสะอาดพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงาน NBT นครศรีธรรมราชต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ